เออระวังโดนเตานะมันไหม้มัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระวังเฮ้ยเฮ้ย ระวังโดนไฟเห็นไหมนี่ร้อน ฮอต เดี๋ยวบึ้มเลยนะ
น้องปอง
ใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้
ใครน้องปองบอก
ใครจะเป็นผู้โชคดี
จับได้แล้วดื่มด้วย
โชคดีแน่ดู
เอาละวะ เอา เอาแล้วน้องพลอย
ดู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 หน้าก่อนแต่ละคน
วิดีโอถ่ายวิดีโอ ซื้อมาขวดเดียวพัน
ขวดเดียวพันแปด
บอกผู้ชายซื้อมาแต่ขวดเดียวพันแปดใครจับได้ดื่มด้วย
ได้ลิ้มรสกันแหละ ได้กรีดการ์ดกันแน่วันนี้
จับ
ไม่กรีดไม่กรีด
ขอให้คนนี้ได้นี่เหลืองๆนี่
ขอให้คนนี้ได้ ตับปวดฟัก
ยูสุยูสุอืม
ใจเลยเนี่ย
เอาจริงๆผมก็เคยลองไอ้สโนวี่ยูสุแล้วรสชาติไม่ได้เรื่อง
เอาละ กุ้งเหลือแต่หัวค่ะ เหลือแต่หัวนะคะ
อ๋อเหลือแต่ของดีแล้วนี่
เออ
กุ้งตัวใหญ่เลยแต่หัว
เอาเหลือไว้ให้อยู่คนละตัวกับพลอยนะมันมีเก้าตัว
โอ้ยได้ได้
มันมีเก้าตัว เออมีสิบตัว
ตัวใหญ่แล้วเนี่ย น้ำจิ้มเด็ดน้ำจิ้มเด็ด
ลืมไปแล้ว
น้องพลอยอ่ะ พลอยอ่ะ
นอนนอน
เราลืมไปแล้วหนึ่งตัว
พลอยไม่กินเหรอ
ปล่อยนอนไปก่อน
ของปองปีนี้ไม่ต้องลุ้นแค่เห็นก็หัวใจ
แค่เห็นก็ไม่อยากจะได้
ก็หัวใจไม่ ต้อง ปอง
ใครถูก
มันกลับมาแล้ว ฮะ
พันแปดเออพันแปดใช่ไหม
ขับผ่านร้านทองแล้วก็ปิดประตูพอดีก็เลยไม่ทันเหมือนกันก็เลย
ไม่ต้องเลย
ก็เลยเลยไปร้านเคียงดีกว่า
อ๋อเลยได้นี่มา อ่ะแล้วแล้วแล้วคนไม่ดื่มทำไงเนี่ย
คนไม่ดื่มก็ได้ชิมไงคนละจิบ
คิดอะไรมาก
นะ
พันห้านะไม่ใช่ห้าร้อย
พันเจ็ดเก้าสิบ
โอ้โห ลงทุนน่าดู
ไม่มีอันนี้
เหรอ
แค่เหมือนกับว่าคงไม่มีใครอยากซื้อเท่าไหร่แบบว่า
ฝุ่นฝุ่นจับเลยหรือเปล่า
ใครจับได้ก็ต้องดีใจด้วยนะครับ
ร้องไห้สามวันอ่ะ
Happy New Year ครับนะ วันนี้รางวัลใหญ่ไหมครับปีนี้
มันใหญ่
ใหญ่ยังไม่ยกลงรถเลย
ขอให้เกจิได้ของอาบอง
ไม่
น้ำผลไม้
ไปเที่ยวกับกรุงเทพรอกัน
ไม่เอา
มันเป็นน้ำผลไม้เป็นน้ำผลไม้
โอ้โหคุณแม่น่ารักที่สุดเลยดูแลลูกอย่างดีเลยคุณแม่เนี่ย
ไม่ต้องลุ้นของของอาปองปีนี้ไม่ต้องลุ้น
คุณแม่ดูแล
แค่แบบว่าลุ้นว่าอย่าได้ก็พอ
โอ้โหได้แล้วก็แบ่งคนซื้ออ่ะเก็บ เก็บได้แล้วแบ่งคนซื้อ
โอ้ลุกขึ้น
กุ้มใจนะ
โต๊ะนี้โต๊ะนี้น่าลอง
โต๊ะเด็กๆ
อ่ะเอาไหมลูกอ่ะ
โต๊ะนี้
เอาไหม
ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้ถ่ายกัน
เน้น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 
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนโอ้โหเดือดบึ้มเลยโต๊ะนี้
ซื้อซื้อแบบย่อๆด้วยนะเพิ่งซื้อเมื่อกี้
ตัวนี้แน่นอนโต๊ะนี้แน่นอน
ปอยจำได้ไหมปีแรกที่ปอยจับได้ของปอมอ่ะอยู่บ้านใคร แล้วแล้วเราก็เอ้าปอมมันเอา
ไม่ติดเหรอ
มันเอาโบนี่มาจากไหนวะมันก็ไปค้นเอาโบอยู่
ดอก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 
พี่ปอมดีกว่า อ้าวแล้วลูกยังไม่ได้กินอะไรเนี่ย
ปีแรกเลยเหรอ
ฮะ
ไดเอทไดเอท
กินอยู่กินอยู่
อ๋อได้เอ็ดเลย
ปอมหน้าสวย
ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวเวลานั้น เอาไหนหันที่พันเจ็ด พันเจ็ดมาถ่ายเป็นหลักฐานไว้ก่อน
บอกราคาด้วยนะบอกราคาด้วยนะ
ไอเต็ม
เออต้องมีหลักฐานที่ป๊อป
วันนี้มีบินยังอยู่บินยังอยู่
ใบเสร็จยังอยู่บินยังอยู่บินยังเสร็จยัง
ใช่
มีบิน
อยู่
พันเจ็ดถ่ายไว้ก่อนที่โอ้คน
มีบิน
อ่า
จะได้แบบว่าอย่างน้อยรู้ว่ามันอร่อยยังไงรสชาติเป็นเช่นไร
เราอ่ะ เออ เออ
ให้ได้ชิมได้รู้เลย
ได้รู้แล้วก็
แต่เท่าที่รู้
เท่าที่รู้ว่าดีกว่า
พี่ป้าน้าอาก็ไม่ได้ดื่มกันนั่นเนี่ยถ้าได้ยุ่ง เอาละคุณเอ้ย โอ้โห
ไงน้ำอมฤตสำหรับคุณปู่ปู่นุ
คุณ น้ำ โอ้ย
ดูแล้วเหมือนขวดละร้อยแต่จริงๆมัน
โอ้
ชูฉลากโคตรเก่าเลยอ่ะ
พันเจ็ด
ลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เอาอ่ะ
มันยังไงกันล่ะเนี่ย
ไม่อยากได้
ใช่
ก็นั้นเป็นความน่ากลัวของประเทศญี่ปุ่น
โอ้โห
ลาขึ้นแล้วเหรอข้างใน
ลาขึ้นอย่างดูดิเก่าเก็บมากดูดิลาขึ้นลงฝาแล้วเนี่ย
โอ้โหตายแล้วเดี๋ยวจะถ่ายเป็นหลักฐาน
นี่ใจว่าเนี่ย
มันเป็นน้ำผลไม้ยูจุยูจุ
ไว้ก่อน ยูจูเอาตายแล้ว
ดูดูดูวันเดือนวิไอวันผลิตเนี่ย
อ่าน้องปองหันหน้ามาทางนี้มาเป็นหลักฐานด้วยว่าเป็นคนให้ชี้เป็นขวด
อ่านี่เอามีแบบสแกนไหมสแกนตอนแรกว่าจะเอาไวน์แต่ว่ามันมัน
อ่า
basic ไป
โอ้โห
เราต้อง
อย่าเลย
โยสุ
ยูสุจูเหมือนโซจูอ่ะยู
โอ้โหปองเอ้ย
โยสุ
สุจู
โยจู
นะ
แล้วยูสุ
นะก็คงจะกุ้มใจนะแต่ถ้าได้เนี่ย
นะ ความน่ากลัวกลับมาแล้ว
ของน้าสองพันหกนะหลานเอ้ย
โอเค
เออทุกคนได้ได้ใช้ไงผ้าปูเตียงมีครบสูตรชุด
ดีไหม
สองพันกว่าเนี่ย
ใครจะโชคดีฮะเรามารอลุ้นนะครับ
ตายแล้ว
จะเป็นโต๊ะนี้หรือเปล่า
นะ
จะเป็นโต๊ะกิวไกหรือเปล่านะ
ปูนี่ใช้กันทุกคน
หรือจะเป็นเกจิ
เดี๋ยว